สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น เอ พี ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัท เอ พี Thailand ก่อตั้งเมื่อปี สองห้าสามสี่ ในปี สองห้าสี่สาม บริษัทได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยการควบรวมกิจการกับบริษัทพื้นสำเร็จรูป พี ซี เอ็ม ผู้ผลิตแผ่นพื้นสำเร็จรูป ซึ่งได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าสามห้า ในปี สองห้าสี่เจ็ด บริษัทขายหุ้นทั้งหมดที่ถือในบริษัท พี ซี เอ็ม Construction Material ให้กับบริษัท พี บิน ซึ่งประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเพื่อแลกกับการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัท พี บิน จากร้อยละ สิบเก้าจุดแปด ที่บริษัทถืออยู่เดิมเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดสาม อย่างไรก็ตามในปี สองห้าสี่แปด บริษัทได้ปรับโครงสร้างการประกอบธุรกิจ และโครงสร้างการถือหุ้นในบริษัทย่อย เพื่อให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น จึงทยอยลดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัท พี บิน จนหมดในเดือนพฤศจิกายน สองห้าห้าห้า เพื่อทำให้โครงสร้างธุรกิจของบริษัทเน้นที่ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น บริษัทและบริษัทย่อยพัฒนาโครงการที่พักอาศัยประเภทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์และคอนโดมิเนียม ซึ่งโครงการที่พัฒนาส่วนใหญ่จะเป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประเภทบ้านเดี่ยว แบรนด์เซนโท ซิตี้ ไมล์ พาลาโซ ทาวน์เฮาส์แบรนด์ดิสทริก เพโน เดอะซอนเน่ บ้านกลางเมือง คอนโดมิเนียม แบรนด์แอสพาย คู วิทโทริโน กลุ่มกิจการร่วมค้าประเภทคอนโดมิเนียม สิบเอ็ด โครงการ รวมโครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด โครงการ มูลค่าโครงการคงเหลือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามสิบหก ล้านบาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทและบริษัทย่อยมีโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งมีบ้าน ห้องที่ทำการขายแล้วและรอส่งมอบให้แก่ลูกค้า รวมทั้งหมด เก้าสิบแปด โครงการ มูลค่า สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท บริษัทมีสินค้าคงเหลือตามบัญชี สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท สรุปสภาวะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปี สองห้าหกสอง ตั้งแต่ไตรมาสที่สอง สถานการณ์ตลาดเริ่มซบเซาทั้งจากอุปสงค์บางส่วนที่ถูกดึงไปในไตรมาสหนึ่ง การบังคับใช้มาตรการกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและปัจจัยเศรษฐกิจ มหภาคยอดขายของหลายๆโครงการเป็นไปอย่างเชื่องช้า และผู้ประกอบการหลายรายตัดสินใจที่จะชะลอการเปิดโครงการใหม่ รวมถึงอุปสงค์ทั้งจากลูกค้าในและต่างประเทศก็ลดลง จากปัจจัยต่างๆที่ไม่เอื้ออำนวยกับสภาวะตลาด โดยสรุปได้ดังนี้การชะลอตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศที่ขยายตัวเพียงร้อยละ สองจุดห้าหนึ่ง มาตรการกำกับดูแลและ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยของธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงโดยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดสอง ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ การแข็งค่าของค่าเงินบาทเมื่อเปรียบเทียบกับสกุลเงินหลัก สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนปัจจัยต่างๆเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค และทำให้การบริโภคและการลงทุนภายในประเทศชะลอตัวลง ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยจากภาวะหนี้สินครัวเรือนในประเทศไทยที่อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง และหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มขึ้นสำหรับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปรับเปลี่ยนนโยบายหลักเกณฑ์ต่างๆที่อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินธุรกิจเช่นการประกาศใช้หลักเกณฑ์การกำกับดูแลสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่ออื่นที่เกี่ยวเนื่องกับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเพื่อยกระดับการพิจารณาสินเชื่อของสถาบันการเงินหรือมาตรการ แอล ที วี ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสอง เป็นต้นมา โดยเป็นการกำหนดให้ผู้ซื้อ ที่อยู่อาศัยมีการวางเงินดาวน์เพิ่มขึ้นตามลำดับสัญญาและระดับราคาของที่อยู่อาศัยทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดการก่อหนี้ของภาคครัวเรือน ลดการซื้อเพื่อเก็งกำไรในตลาดอสังหาริมทรัพย์มาตรการดังกล่าวมีผลให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยปล่อยใหม่ลดลงในปี สองห้าหกสอง โดยเฉพาะการกู้ซื้อที่อยู่อาศัยตั้งแต่สัญญาที่สองเป็นต้นไป ส่งผลให้การตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยในช่วงปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกลุ่มนักลงทุนและกลุ่มผู้ที่ต้องการบ้านหลังที่สองเป็นต้นไปเนื่องจากข้อจำกัดในการขอสินเชื่อและจำนวนเงินดาวน์ที่สูงกว่าในอดีต สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลโดยตรงต่อทั้งยอดขายการจองและรายได้การโอนอย่างไรก็ตามในการเสนอขายผลิตภัณฑ์บริษัทมีขั้นตอนการส่งเอกสารแสดงความจำนงในการจองบ้านและขอกู้เงินของลูกค้าให้กับธนาคารเพื่อให้ความเห็นเบื้องต้นเป็นการลดความเสี่ยงของทั้งลูกค้าและบริษัทอีกทั้งมีการสร้างพันธมิตรกับธนาคารพาณิชย์ทั้งของรัฐและเอกชนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของบริษัทสามารถเลือกใช้บริการได้นอกจากนี้บริษัทยังมองหากลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพในการขอสินเชื่อเพิ่มเติมรวมถึงการประชุมกับ ธนาคารพันธมิตรเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลปัญหาแนวทางแก้ไขและร่วมกันกำหนดทิศทางการให้สินเชื่อแก่กลุ่มลูกค้าของบริษัทเป็นประจำ ภาพรวมตลาดที่พักอาศัยช่วงไตรมาสสี่ ปี สองห้าหกสอง ดีขึ้นหลังจากที่ธปท.ผ่อนคลายกฎเกณฑ์ แอล ที วี โดยในส่วนของผู้กู้ร่วมและผู้ค้ำประกันสามารถซื้อที่อยู่อาศัยได้แบบไม่ถูกจัดว่าเป็นผู้ซื้อสัญญาที่สองทำให้มียอดขายที่ดีขึ้น รวมถึงรัฐบาลออกมาตรการกระตุ้น ส่วนด้านภาษีจ่ายจากพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเชื่อว่าจะกระทบต่อบริษัท เอ พี Thailand ไม่มากเพราะมีที่ดินเปล่าน้อย สต็อกที่พักอาศัยที่มีอายุมากกว่าสามปีไม่เยอะเพราะที่ผ่านมามีการจัดโปรทางการตลาดเพื่อขายสินค้าเพื่อปิดการขายของโครงการออกไปอยู่เป็นระยะ ขณะที่ผลกระทบจากพรบนี้ต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคอาจจะมีบ้างแต่ไม่รุนแรง โดยในส่วนของคอนโดมิเนียมและบ้านที่ซื้อเพื่อที่เป็นที่พักอาศัย ก็เสียภาษีในอัตราที่ไม่สูงคือล้านละ สองร้อย หรือเสียในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้อดีคือราคาที่ดินที่มีแนวโน้มลดต่ำลง เนื่องจากผู้รับภาระภาษีที่ดินไม่ไหวจะขายที่ดินออกมา ทำให้ต้นทุนในการพัฒนาโครงการจะต่ำลง ทั้งนี้สัดส่วนต้นทุนที่ดินคิดเป็นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการพัฒนาโครงการทั้งหมด บริษัท เอ พี Thailand ก็มีธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจอื่น บริษัทร่วมทุนกับ Mitsubishi Group โครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่มบริษัท บริษัท เอ พี ก็มีบริษัทย่อยจำนวน สี่สิบ บริษัท ดำเนินธุรกิจประเภทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย สามสิบสาม บริษัท ดำเนินธุรกิจประเภทบริหารโครงการ เจ็ด บริษัท ปี สองห้าหกสอง เอ พี ก็มีรายได้รวม สองหมื่นสามพันแปดร้อยสอง ล้านบาท กำไรสุทธิ สามพันหกสิบสี่ ล้านบาท โครงสร้างรายได้ มีรายได้จากส่วนงานแนวราบ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท หรือ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้จากส่วนงานแนวสูง สี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท หรือ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการขายที่ดิน สามร้อยเจ็ด ล้านบาท รายได้จากค่าบริหารจัดการและรายได้ค่าบริการ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท รายได้อื่นๆ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของ เอ พี ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวม ลดลง กำไรสุทธิลดลง อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมลดลง อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสี่ เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ แปดจุดห้าห้า บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี ก็จะจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ เอ พี ก็มีพายอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายอนุพงษ์อัศวโภคิน ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นอตัส นอมินี หกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ The Bank of New York สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ State Street ยุโรป สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า บาท AP ก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ ดี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม เท่า มี Market Cap เท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ล้านบาท เป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ